สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่แป้งนะคะ ในเวอร์ชั่นที่เราจะไปตะลุยกันนะคะ เป็นการท่องเที่ยวทริป 2 วัน 1 คืนนะคะ ในงบแค่ 1,000 บาทนะคะ ไปครั้งนี้นะคะก็จะไปกางเต็นท์ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ก็ไกลพอสมควรนะคะ เราจะไปกันอยู่ 5 คนนะคะ ก็จะไปกับพวกน้องๆ การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็จะไปกับมอเตอร์ไซค์2ล้อคู่ใจของพวกเรานะคะ ยังไงนะคะ ตลอดการเดินทางพี่แป้งก็ขอกำลังใจจากน้องๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่แป้งแล้วก็พวกน้องๆด้วยนะคะ
เราก็ออกเดินทางกันประมาณตี 4นะคะ ออกเดินทาง เจอปั๊มเราก็แวะเติมน้ำมันก่อน แล้วก็กินข้าวนิดนึงค่ะในรองท้อง แล้วก็เราก็เดินทางกันต่อนะคะ เพื่อที่จะทำเวลาแวะกินข้าวกันจ้า ไม่ไหว เตรียมตัวไปกันต่อ
เราก็เดินทางกันต่อนะคะ เพราะเราต้องพักรถไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 9 กิโลนะคะ เราจะถึงที่พัก เราจะถึงที่หมาย เราก็เดินทางเข้าหมู่บ้านกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าที่พักเราเนี่ยอยู่กลางหุบเขานะคะ เป็นที่ลับๆเลย แต่บรรยากาศที่นี่นะคะ พี่แป้งกล้าการันตีได้เลยว่าดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นโรคประจำตัวหรือทำงานหนักอยากพักผ่อนมาที่นี่ได้ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สดชื่นมากค่ะ ร้อยพี่แป้งให้เต็มร้อยเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่ เราก็จะเดินทางขึ้นดอยกันจ้ะ ไปเลย
ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในเลยจ้า ดูทางก่อนนะ ไม่ธรรมดาเลย ถึงแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงแคมป์ลับกลางหุบเขานะคะ บอกได้เลยว่าธรรมชาติที่นี่พร้อมมิตรภาพดีๆ ทุกอย่างมันลงตัวนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวมื้อที่2ของวันนะคะ อันบรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นั่งกินโค้กเป๊ปซี่นะคะ นั่งข้างริมน้ำบรรยากาศมันได้มากเลยค่ะ ช่วงดึกๆนะคะ เราก็มานั่งกินลมชมวิวฟังเพลง
สวัสดียามเช้าค่ะ อุ๊ย เสียงเป็นไรวะ <laughs> เช้าเกินนะคะ เพิ่งตื่น เช้ามากเลยนะคะ นี่ที่8 โมงเช้านะคะ บรรยากาศดีมาก <laughs> พวกมึงทำอะไรนั่น Good morning นะคะทุกคน
2 hours later.
และแล้วนะคะเช้านี้คุณลุงเขาก็จะพาพวกเราไปเที่ยวบนดอยนะคะ ไปดูสะพานแขวนนะคะ มันแขวนกลางแม่น้ำเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาถ่ายรูปเป็นจุดเป็นจุดก่อน ตอนนี้เราขึ้นดอยกันก่อนจ้า
ลุงบอก 40 เมตรนะคะ นิดเดียว นิดเดียวค่ะทุกคน ทุกคนมันนิดเดียว
โอ้โห ทุกคนคะ การเดินทางไปต้นน้ำตกเนี่ย สู้ชีวิตมาก แต่ชีวิตสู้กลับ
ต่อไปไปไป
เราก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของต้นน้ำนะคะ ซึ่งยังไม่สูงสุดจริงอ่ะ มันต้องเดินขึ้นไปอีก แต่คือพี่แป้งถึงได้แค่ตรงนี้นะคะ ชื่อน้ำตกว่าน้ำตกนางฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ ต้นน้ำตกมันจะสวยมาก น้ำที่ตกลงมาใสและเย็นมาก น้ำสะอาดมากๆเลยนะคะ แต่เป็นช่วงที่แบบพี่แป้งไปแล้วฝนมันตกปล่อยๆนะ อันนี้นะคะ พี่บินกับพวกพี่โนบินะคะ และเจมส์สั่งกำลังจะเตรียมตัวเข้าไปข้างใน คือมันต้อง ใช้คนที่แบบว่ายน้ำเป็นจริงๆ เพราะตรงเนี้ย ไอ้ข้างหน้านี้มันจะลึกมาก ลึกมากๆเลยนะคะ นี่ พี่บินก็เอากล้องใส่ในกระเป๋าไปเพื่อที่จะไปถ่ายรูปข้างในนะ ผลสำเร็จก็คือได้รูปมาสวยมาก ไปดูกันเลย เดี๋ยวพี่แป้งมีรูปให้ดู ก็หลังจากที่เราเล่นน้ำถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกันกลับแล้วจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับขนอมเลยนะคะ จากอันนี้ไปถึงขนอมก็ประมาณ 200 โลได้นะคะ ไปกันจ้า มันน่าจะเหนื่อยนะ ว่ายน้ำเสร็จขับรถยาวๆ ยาวไปยาวไป พอเราเล่นน้ำเสร็จนะคะ คุณลุงก็พาเรามากินข้าวที่ร้านส้มตำทางเข้าชุมชนนะคะ ใครที่จะไปแวะทานได้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เราหิวโซนะคะ เราออกจากป่ามานะคะ คืออาหารวางตรงหน้าเราซัดบับบับบับเลยค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่พาพวกเราชาวแก๊งมาเลี้ยงวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ การเดินทางครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณคุณลุงเจ้าของแคมปิ้งที่ดูแลเราเหมือนลูกหลาน ขอกราบขอบพระคุณคุณลุงเป็นอย่างสูง ขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆที่มีต่อกันและกัน โอกาสหน้าจะมาอีกครั้งค่ะ